สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Pantiwa Petrak นะครับ รหัส ห้าเก้าห้าหนึ่งสองศูนย์หนึ่งเจ็ด นะครับ วิศวกรรมเครื่องกลนะครับ อ่ะ โดยวันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอน นี่ ใช้วิธียุบวงจรนะครับ จาก ข้อนี้นะ ข้อที่หนึ่ง โดยหา ไอ หก โอห์ม วี หก โอห์ม แล้วก็ พี หก โอห์ม แล้วก็ ดับเบิลยู หก โอห์ม นะครับ ที่หนึ่งชั่วโมงนะ โดยใช้วิธียุบวงจร อ่ะ นี่เลยจากรูปโจทย์นะครับ เขาให้มาแบบนี้ มีแหล่ง กระแสตรงนี้ ห้า แอมป์นะครับ แล้วก็มีตัวต้านทาน หนึ่ง โอห์ม สอง โอห์ม เจ็ด โอห์ม สี่ โอห์ม ห้า โอห์ม แล้วก็ หก โอห์ม นะครับ อ่ะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะแปลงในส่วนตรงนี้เป็นวงจร Y ก่อนนะครับ อ่ะ โดยผมจะยุบเป็นวงจร Y นะ เดี๋ยวผมจะยุบให้ดู ตรงนี้ก็เขียนลงไปเหมือนเดิมนะครับ อ่า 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 โดยผมจะใช้เป็น น้ำหมึกปากกาสีแดงนะครับ ผมจะวุบยุบเป็น วงจร Y อ่า ยุบลงมาแบบนี้นะครับ อ่า อาจจะมองไม่เห็นนิดนึงนะครับ ตัวเล็กไปหน่อย ไม่เป็นไร อ่า แล้วก็กำหนดจุดนี้เป็นจุด A แล้วก็ตรงนี้เป็นจุด B นะครับ แล้วก็มี C อ่า โดยจะให้ตรงนี้นะครับเป็น R เป็น อาร์ สอง ตรงนี้เป็น อาร์ สอง นะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้เป็น อาร์ หนึ่ง แล้วก็ อาร์ สาม นะครับ ในส่วนของตรงที่เรายุบวงจรมาใหม่เมื่อกี้ อ่า แล้วที่เหลือตรงนี้เราก็ เดี๋ยวเอา ใส่ตัวต้านทานลงไปให้ครบก่อนนะครับ อ่า หกโอห์ม แล้วก็ตรงนี้ สี่ โอห์ม ห้า โอห์ม นะครับ อ่า ตรงนี้เป็น อาร์ สอง นะครับ อ่า ผมอาจจะเขียนติดกันหน่อย อ่า โดยตอนนี้เรายุบเป็นวงจร Y แล้วนะครับ อ่า โอ้ย ผมจะ เริ่มใส่แล้ว อ้าว ให้กระแสมันวิ่งมาแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็วิ่งมาแบบนี้ ส่วนอันนี้ก็วิ่งมาทางนี้นะครับ อ่า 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 ตรงนี้เป็นเจ็ดโอห์มนะครับ ตัวเนี้ย ตัวต้านทานตัวนี้มีค่าเท่ากับเจ็ดโอห์มนะ อ่า ผมกำหนดเป็นวงจร Y แล้ว อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม แล้ว อ่า โดยผมจะมา หา อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม มันก่อนจากสมการตัวนี้นะครับ อ่า หา อาร์ หนึ่ง เท่ากับ อาร์ บี คูณด้วย อาร์ ซี นะครับ อ่า แล้วก็ส่วนด้วย อาร์ เอ บวกด้วย อาร์ บี แล้วก็บวกด้วย อาร์ ซี นะครับ อ่า โอเคนะครับ ตรงนี้เราก็ ให้เท่ากับ อาร์ บี นะครับ อาร์ บี คือตัวนี้นะครับ อ่า เราให้เป็น เจ็ด โอห์มนะครับ อ่า เราก็ใส่ไป เจ็ด แล้วก็ อาร์ ซี เราให้เป็นตัวนี้นะครับ ห้า โอห์ม อ่า ตัวนี้เป็น อาร์ ซี นะครับ นี่ ห้า โอห์ม อ่า แล้วก็ส่วนด้วย อาร์ เอ ก็คือ เจ็ด นะครับ บวก ห้า แล้วก็บวก สี่ นะครับ อ่ะ ตรงนี้ผมคำนวณมาแล้วนะครับ ก็จะได้เท่ากับ สามสิบห้า นะครับ ส่วนด้วย สิบหก นะครับ หน่วยเป็นโอห์มนะ อ่ะ ต่อมานะครับ หาตัวต่อมาก็คือหาตัว อาร์ สอง นะครับ อาร์ สอง ก็คือตัวนี้นะ มันอาจจะตัวเล็กไปหน่อยนะครับ อ่า อาร์ สอง นะครับ จากสมการนะครับ อาร์ ซี นะครับ คูณด้วย อาร์ เอ นะครับ อ่า แล้วก็ส่วนด้วย อาร์ เอ นะครับ บวก อาร์ บี แล้วก็บวก อาร์ ซี นะครับ อ่า อาร์ ซี เมื่อกี้เราก็รู้แล้วนะครับ มันคือ ห้า โอห์มนะครับ อาร์ เอ เราก็รู้แล้วนะครับ มันก็คือ เจ็ด โอห์มตัวนี้นะครับ อ่า โอเค ตรงนี้ก็เขียนเหมือนเดิมนะครับ เจ็ด บวก ห้า บวก สี่ นะครับ อ่า ตรงนี้เราก็ได้คำตอบมาเป็น ห้า ส่วน สี่ โอห์มนะครับ อ่า ต่อมานะครับ เราจะมาหาตัว อาร์ สาม นะครับ อ่า ตัว อาร์ สาม อยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ อ่า อาร์ สาม ตรงนี้ ตรงนี้เป็น อาร์ หนึ่ง นะครับ อ่ะ โอเคมานะครับ เริ่มกัน ครับ หา อาร์ สาม โดย อาร์ เอ นะครับ คูณกับ อาร์ บี นะครับ อ่า แล้วก็ส่วนด้วย อาร์ เอ นะครับ บวก อาร์ บี นะครับ ก็บวก อาร์ ซี นะครับ อ่า บรรทัดล่างตรงนี้เราเขียนเหมือนเดิมเลยนะครับ ห้า เจ็ด บวก ห้า บวก สี่ นะครับ อ่า แล้วก็ข้างบนตรงนี้นะครับ สี่ โอห์ม คูณกับ เจ็ด โอห์มนะครับ อ่ ตรงนี้นะครับเท่ากับเจ็ดส่วนสี่โอห์มนะครับ เราได้ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม มาแล้วนะครับ อ่า ต่อมานะครับ ผมจะมายุบวงจรเข้าไปอีกนะครับ โดยนะครับ เมื่อกี้ อ่า เมื่อกี้เรายุบเป็นวงจร Y แล้วใช่ไหมครับ อ่า เสร็จแล้วเมื่อเราคำนวณหา อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม แล้วเนี่ย เราสามารถยุบวงจรเข้ามาเป็น เป็นรูปแบบนี้แล้วนะครับ ตอนนี้วงจรมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เดี๋ยวผมวาดให้มันใหญ่ๆหน่อย เดี๋ยวอาจจะมีปัญหาเหมือนเมื่อกี้อีก อ่ะ ผมวาดให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ อ่า เมื่อกี้ที่เราแปลงเป็นวงจร Y นะครับ พอเราคำนวณหา อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม แล้วเนี่ย มันจะมาอยู่ในรูปแบบนี้แล้วนะครับ อ่า ตรงนี้เราเขียนตัวเลขลงไปให้ครบก่อนนะครับ สองโอห์ม อ่า โอเคครับ เมื่อกี้เราได้มาแล้วใช่ไหมครับ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม นะครับ มันจะเหลือวงจรเป็นรูปแบบนี้แล้วนะครับ ก็ ก็คือไม่มีตัวต้านทานตรงนี้ ไม่มีวงจรตรงนี้แล้วนะครับ เราจะเปลี่ยนสัญลักษณ์ตรงนี้ก็จะกลายเป็น อาร์ หนึ่ง นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อาร์ สาม นะครับ อ่า ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น อาร์ สอง นะครับ อ่า โดยกระแสนะครับ ผมใช้มันวิ่งลงมาแบบนี้นะ อืม วิ่งมาแบบนี้นะครับ อ่า อ่า โอเค ต่อมาครับ เราจะยุบอะไรได้อีกครับ เราจะยุบ เราจะยุบต่อนะครับ เราจะยุบวงจรต่อเลย โดยจะให้มันเหลือเป็น แซด หนึ่ง กับ แซด สอง นะครับ มาดูกันว่าเราจะยุบตัวไหนได้บ้างนะครับ เราสามารถยุบคู่นี้ได้นะครับ กับคู่นี้เรายุบได้นะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะยุบให้ดูนะครับอ่า ครับ อ่า เมื่อเรายุบนะครับ เราก็จะใช้เป็นสัญลักษณ์เป็นแบบนี้แล้วนะครับ อ่า โอเค มันก็จะเป็น มันก็จะเหลือเป็น แซด หนึ่ง นะครับ กับ แซด สอง นะครับ นั่นก็คือยุบคู่นี้กับคู่นี้นะครับ ตรง อาร์ สาม นะครับ กับ สาม โอห์มตรงนี้นะ โอเค อ่า ตรงนี้ผมตกไปหนึ่งตัวครับ อาร์ สอง นะครับ ตรงนี้เป็นตัวของ อาร์ สอง ยังอยู่นะ ตัวของ อาร์ สอง อยู่เขียนด้วยปากกาสีน้ำเงินแล้วกันนะครับ อ่า ตรงนี้ก็ยังมี หก โอห์มอยู่นะครับ อ่า ข้างบน อ่า โอเค ตัวนี้เราได้มาแล้วนะครับ เป็น แซด หนึ่ง กับ แซด สอง นะครับ เราจะมาคำนวณหา แซด หนึ่ง กับ แซด สอง กันนะครับ อ่ะ มาดูกัน แซด หนึ่ง นะครับ มันเกิดมาจาก ตรงนี้ไหมครับ อาร์ สอง โอห์มใช่ไหมครับ อ่า แซด หนึ่ง ก็คือฝั่งนี้นะครับ อาร์ สอง โอห์มก็คือตัวนี้นะครับ อ่ะ เราจะมาหา แซด หนึ่ง กันนะครับ แซด หนึ่ง เท่ากับ อาร์ สอง โอห์มนะครับ บวกด้วย อาร์ หนึ่ง นะครับ อาร์ หนึ่ง ก็คือตัวนี้นะครับ ซึ่งเราคำนวณหามาแล้วนั่นก็คือ พจน์นี้นะครับ อ่า โอเค นั้นเราก็เขียนลงไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือ สอง นะครับ บวกด้วย สามสิบห้า ส่วนด้วย สิบหก นะครับ นั่นก็คือของ อาร์ หนึ่ง นะครับ ที่เราหาไปแล้วนะ เมื่อกี้ อ่า ตรงนี้ก็จะได้คำตอบออกมาเป็น หกสิบเจ็ด นะครับ ส่วนด้วย สิบหก โอห์มนะครับ โอเค ตรงนี้เราได้มาแล้วนะครับ ส่วนในส่วนของ แซด หนึ่ง นะ อ่า ต่อมาเราจะมาหา แซด สอง กันนะครับ แซด สอง นะครับ เกิดมาจากตรงนี้นะครับ อาร์ สาม โอห์มตัวนี้นะครับ ยุบรวมกับ R อาร์ สาม ตัวนี้นะครับ อ่า เราก็เขียนไปนะครับ อาร์ สาม โอห์มนะครับ บวกด้วย อาร์ สาม นะครับ ก็จะได้มาเท่ากับ แซด สอง ตัวนี้นะครับ อ่า อาร์ สาม โอห์มก็คือ สาม นะครับ R บวกด้วย อาร์ สาม ก็คือ เจ็ดส่วนสี่ นะครับ อ่า เจ็ดส่วนสี่ นะครับ อ่า ตรงนี้คำตอบออกมาเป็น สิบเก้า นะครับ ส่วนด้วย สี่ นะครับ โอห์ม อ่า โอเค เราได้ แซด สอง มาแล้วนะครับ อ่า เรารู้ เรารู้ แซด หนึ่ง กับ แซด สอง แล้วนะครับ ตอนนี้ เรามาดูกันว่าเราจะยุบตัวไหนได้อีกนะครับ อ่า เราตอนนี้เราสามารถยุบ แซด หนึ่ง กับ แซด สอง รวมกันได้นะครับ วงจรตรงนี้ อ่า ผมวาดออกมาด้านนี้นะ อืม มา เดี๋ยวผมจะยุบลงมานะครับ อืม อ่า เรายุบลงมาเป็น แซด สาม นะครับ ตรงนี้ แซด สาม อ่า อืม ตรงนี้ก็ยังเป็น อาร์ สอง เหมือนเดิมนะครับ ตัวต้านทานตัวนี้ หก โอห์ม หนึ่ง โอห์มนะครับ ตรงนี้ อ่า อ่าโอเค ทีนี้เราก็มาหา แซด สาม กันต่อนะครับ จากรูปตรงนี้นะ แซด สาม มันเกิดมาจาก แซด หนึ่ง นะครับ ยุบรวมกับ แซด สอง นะครับ นั่นก็คือเอา Z อ่า เอา แซด หนึ่ง กับ แซด สอง นะครับ รวมกัน มันก็จะเป็น แซด สาม อ่า อ่า โดยเขียนแบบนี้นะครับ แซด หนึ่ง นะครับ คูณกับ แซด สอง นะครับ อ่า แล้วก็ส่วนด้วย แซด หนึ่ง นะครับ บวกด้วย แซด สอง นะครับ อ่า ตัวนี้เรารู้เราหาหมดแล้วใช่ไหมครับ เราก็แทนตัวเลขลงไปเลยนะครับ อ่า คูณกับ แซด สอง นะครับ นั่นก็คือ สิบเก้า ส่วนด้วย สี่ นะครับ อ่า ข้างล่างก็เอามาบวกกัน อ่า แบบนี้นะครับ อ่า แซด สาม นะครับ แซด สาม ก็จะได้คำตอบมาเป็น หนึ่ง สอง เจ็ด สาม นะครับ ส่วนด้วย ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ หน่วยเป็นโอห์มนะ อ่า โอเค มาดูกันขั้นตอนต่อมานะครับ ว่าเราจะยุบตัวไหนได้มั่งนะครับ อ่า ลงมาข้างล่างอันนี้นะครับ อ่า สรุปว่าขั้นตอนต่อมานะครับ ผมจะยุบเป็น แซด สี่ นะครับ นั่นก็คือยุบวงจรทั้งหมดนี้เลยนะครับ รวมเข้ามายุบเป็น แซด สี่ นะครับ อ่า ทั้งหมดนี้เลยนะครับ ยุบเข้ามาเป็น แซด สี่ แบบนี้นะครับ อ่า โดย อ่า มานะครับ ตรงนี้แล้วกัน อ่า เราจะหา แซด สี่ นะครับ จาก หา แซด สี่ จาก อาร์ หนึ่ง โอห์มนะครับ นั่นคือตัวนี้นะครับ อ่า บวกกับ แซด สาม นะครับ นั่นคือตัวนี้นะครับ แล้วก็บวกกับ อาร์ สอง นะครับ ตัวนี้นะ อ่า แล้วก็บวกด้วย อาร์ หก โอห์มนะครับ อ่า นี่เราก็แทนตัวเลขลงไปนะครับ อ่า แซด สี่ ของเรานะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง สี่ เก้า แปด นะครับ ส่วนด้วย หนึ่ง สี่ สาม นะครับ หน่วยเป็นโอห์มนะครับ อ่า ต่อมานะครับ จากโจทย์นะครับ คอยหา I V P แล้วก็ W ของ หก โอห์มนะครับ ที่ตำแหน่ง หก โอห์มหมดเลยนะครับ นั่นคือตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ อ่า มา มาเริ่มที่ I ก่อนนะครับ I หก โอห์มนะครับ ปรากฏว่าตรงนี้นะครับ I หก โอห์ม อ่า เราจะให้เท่ากับตัวแหล่งจ่ายนะครับ อ่า ซึ่งมันก็เวียนเข้ามาอย่างนี้นะครับ อ่า ซึ่งมันก็จะมีค่าเท่ากับ ห้า แอมป์นะครับ อ่า เราได้ I หก โอห์มมาแล้วนะครับ อ่า อย่างนี้ได้มาแล้ว ตัวต่อมานะครับ หา V หก โอห์มกันบ้างนะครับ V หก โอห์มก็คือ V ก็เท่ากับ I R นะครับ อ่า I R I เรารู้มาแล้วนะครับ นั่นก็คือ ห้า แอมป์นะครับ คูณด้วย R นะครับ R หก โอห์มนั่นก็คือ หก นะครับ ก็ได้คำตอบมานะครับ สามสิบ โวลต์นะครับ อ่า ตัวต่อมานะครับ เราจะมาหา P กันมั่งนะครับ P หก โอห์มนะครับ โดย ตรงนี้นะครับ P ก็เท่ากับ I นะครับ กำลังสองนะครับ อ่า แล้วก็คูณด้วย R นะครับ จากนั้นเราก็แทนตัวเลขลงไปเหมือนเดิมนะครับ โดยใส่กำลังสองนะ อืม ได้ P เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ อ่า ตัวต่อมาเราจะมาหา W กันบ้างนะครับ W ที่ หก โอห์มนะครับ อืม โดย W เท่ากับ P คูณด้วย T นะครับ P หก โอห์ม อ่า กับ T หนึ่งชั่วโมงนะครับ โดย หนึ่ง ชั่วโมงตรงนี้นะครับ เราจะแปลงเป็นหน่วยวินาทีนะครับ อ่า เมื่อกี้เราได้ P หก โอห์มมาแล้วนะครับ นั่นก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ อ่า โดยเวลา หนึ่ง ชั่วโมงตรงนี้เราจะแปลงเป็นตัวนี้นะครับ สามพันหกร้อย วินาทีนะครับ อ่า เราก็จะได้ W หก โอห์มนะครับ เท่ากับ ห้า สี่ นะครับ ศูนย์ แล้วก็ตามด้วยศูนย์อีกสามตัวนะครับ เป็น ห้าแสนสี่หมื่น จูลนะครับ เป็นคำตอบสุดท้ายนะครับ อ่า โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับวิธีใช้วิธียุบวงจรนะครับ ในโจทย์ข้อหนึ่งข้อนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ